สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับนะก็วันนี้มาวัดสายตานะศึกมวยมันสนั่นเมือง X พอหลักบุญนะครับนะก็ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะจังหวัดปทุมนะประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี้นะครับนะถ่ายทอดสดช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับ ยี่สิบสี่ เริ่มหกโมงเป็นต้นไปนะครับนะหกโมงเย็นนะครับนะก็ ชอบอยู่สี่คู่หลักๆเลยนะครับนะก็ คู่แรกนะเป็นทางด้านเจ้าเพชรสายทรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเจอกับทางด้านเพชรชาบูก๋วยบางคอแหลมนะคู่ที่สองเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยเจอกับทางด้านเจ้าเพชรพนาสอคงพันธ์ ส่วนคู่ที่สามเป็นทางด้านเจ้าซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยเจอกับทางด้าน ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยยิมนะส่วนคู่ที่สี่เพชรไทยแลนด์อกิจเกษมเจอกับทางด้านเจ้า สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะ ก่อนอื่นก่อนใดนะก่อนไปรับชมคู่มวยนะครับนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะ กดกระดิ่งนะเพื่อคุณจะไม่ได้พลาด คลิปเด็ดมวยเด็ดจากทางสยามมวยเดือดนะครับนะ ถ้าใครสนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะก็ แอดมาที่นะย้ำนะครับมีแอดนำหน้านะ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะมีทั้งมวยหูดูฟรีนะจากสนามนะไม่ว่าจะห้ายกสามยกนะ ได้รู้ว่ากรรมการซิกแดงซิกน้ำเงินมวยซิกมีจริงนะครับนะมวยห้ายกนะ กรรมการซิกแดงซิกน้ำเงินนะ กรรมการบน ดูตัวไหนนะเซียนใหญ่อยู่ฝั่งไหนนะรู้หมดนะครับนะแอดมาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับย้ำมีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะก็มาดูคู่มวยกันเลยนะครับนะคู่แรก นะ คู่แรกเนี่ย เป็นทางด้านเจ้าเพชรสายทรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเจอกับทางด้านเจ้าเพชรชาบูนะครับนะก็ เพชรสายทรเนี่ย เป็นนักมวยจากจังหวัด แป๊บหนึ่งอ่ะเหมือนจะเลยเป็นนักมวยจากจังหวัด สุรินทร์นะครับนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนนะอายุสิบสี่ปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสิบห้าครั้งคู่นี้ก็ เป็นยอดไอแอนอีกหนึ่งคู่นะครับนะเป็นมวยถนัดเข่านะมวยฝีมือนะซ้อมที่อันสุขุมวิทนะไฟนี้นะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ สี่ สิบเอ็ด สี่สิบสอง กิโลกรัมนะ ก็สถิติการชกมวยครั้งล่าสุดเนี่ยเสมอกับเพชรชาบูก๋วยบางคอแหลมที่จะเจอกันในไฟนี้นะ ไฟนี้ต้องมีผู้ชนะจะไม่มีผู้เสมอนะครับนะก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะฝังหน้าต่อยได้ดีนะนะฝังหน้าต่อยแทงเข่าได้ดีนะทางด้านเจ้าเพชรสายทานศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะ ส่วนเพชรชาบูก๋วยบางคอแหลมเนี่ยเป็นนักมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะ อายุสิบห้าปีนะครับ ชกมวยมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบไฟนะ เป็นมวยฝีมือนะ ซ้อมที่จ่าติ๊กอุบลราชธานีนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบหก กิโลกรัมนะ ก็เป็นมวยแบบยังไงอะฝังหน้าต่อยหมัดเหมือนกันนะครับนะ แล้วเล่นฝีมือได้นิดหน่อยนะ ครั้งล่าสุดก็เสมอกับทางด้านเจ้าเพชรสายทานมานะครับ ครั้งนี้ก็มาตามหาตัวผู้ชนะถามผมว่ายอดไอแอนคู่นี้ผมชอบใครนะ ผมชอบไปทางด้านเจ้าเพชรชาบูก๋วยบางคอแหลมนะ ผมมองว่าใช้ได้นะ มวยตัวนี้ใช้ได้นะ ฝีไม้ลายมือเก่งตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็ชอบไปทางด้านเจ้าเพชรชาบูก๋วยบางคอแหลมนะ ส่วนคู่ที่สองนะ เพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยเจอกับทางด้านเจ้าเพชรพนาสอคงกับพันนะ เพชรอนุรักษ์เนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะ อายุสิบเจ็ดปีนะ ชกมวยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบไฟต์นะครับนะ เป็นมวย เป็นมวยฝีมือนะ มวยครบเครื่องนะครับนะ ซ้อมที่เพชรประดับมวยไทยยิมนะ จังหวัดระยองนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบแปดถึงหกสิบกิโลกรัมนะ ก็เป็นมวยครบเครื่องนะครับนะ มวยตัวนี้มวยครบเครื่องนะ ออกได้หมดนะ ไม่ว่าจะเข่าหมัดเท้าเข่าศอกออกได้หมดนะ ทางด้านเจ้าเพชรอนุรักษ์ประดับมวยไทยนะครับนะ ส่วนเพชรพนาสอคงอพันธ์ก็คือคู่ชกของเขานะ เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงรายนะ มาจากเหนือเลยนะครับนะ อายุ ยี่สิบสอง ปีนะ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนนะ ชกมวยมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ไฟต์นะครับนะ เป็นมวยถนัดเตะขาต่อยหมัดนะ ค่อนข้างที่จะบู๊เลยนะครับนะ เป็นมวยบู๊ด้วยนะ มวยตัวนี้นะ ค่อนข้างที่จะบู๊นะสำหรับเพชร เพชรพนาสอคงอพันธ์เนี่ยนะ ก็น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ นะ ก็อืมถามผมว่าคู่เนี่ยผมชอบใครนะ ทางด้านเจ้าเพชรพนาเนี่ยพึงแพ้น็อกมานะครับนะ แพ้น็อกเชิงลบลูกพิชิตมานะครับนะ ไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกเชิงลบลูกพิชิตมา ส่วนตัวผมถ้าเกิดฟอร์มเนี่ย ถ้าพูดถึงฟอร์มเนี่ยต้องอยู่ที่เพชรอนุรักษ์อยู่แล้วนะ แต่ถ้าพูดถึงบู๊เนี่ยยังชอบเพชรพนานะครับนะ คู่นี้ถามผมว่า ชอบใครผมชอบเพชรอนุรักษ์นะผมมองว่า ครั้งหลังเนี่ยเพชรพนาแพ้น็อกมาแล้วก็เหมือนโดนแล้วมีอาการตลอดนะครับทางด้านเจ้าเพชรพนาสอคงอพันธ์นะผมก็ชอบไปทางด้านเจ้า เพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยยิมนะครับนะส่วน คู่ที่สามเป็นทางด้านเจ้า ซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยจะเจอกับทางด้าน ดีดีแม็กเจดีมวยไทยยิมนะครับนะคู่นี้ก็สนุกนะซุปเปอร์บอลเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดตากนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนอายุสิบแปดปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าหกสิบครั้งนะเป็นมวยเดินมวยเข่าวงในเหนียวหนึบเหมือนกันตัวนี้ซ้อมที่เกียรติฉัตรชัยกำแพงเพชรนะครับนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบสองกิโลกรัมนะครับนะก็ เป็นมวยขวานะเข่าในเหนียวเปิดเกมจับปั้มตีบูดุดันนะเดินติดติดนะสไตล์แบบ สไตล์ตีหน้าขาตีท้องตีอะไรได้นะครับนะทางด้านเจ้าซุปเปอร์บอลเนี่ยเป็นมวยเข่าที่ใช้ได้เลยนะครับนะไฟล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนให้ทางด้านเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยมานะครับนะทางด้านซุปเปอร์บอลนะส่วน ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยยิมนะเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนอายุสิบหกปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบไฟนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะ ซ้อมที่ เจ ดี มวยไทยนะจังหวัดกาฬสินธุ์นะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสามกิโลกรัมนะ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือนะคล่องครบเครื่องนะซ้ายวางแม่นหนักเหลี่ยมดีนะ แบบเข้าเป้าหมายอะนะผมมองว่า เขาเป็นมวยแม่นนะเข้าเป้าหมายดีนะแล้วระบบหายใจใช้ได้นะมวยตัวนี้นะครั้งที่แล้วก็ชนะน็อกพานพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงนะ มานะครับนะโหมวยตัวนี้แม่นจัดนะแม่นจัดทางด้าน ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยเนี่ยแม่นนะ แม่นออกอาวุธใช้ได้เลยออกอาวุธติดตาตึงใจแน่นอนนะส่วนตัวผมถามผมชอบใครนะเจ้า ดีแม็ก กับซูเปอร์บอลผมมองไปที่เจ้าดีมีเจ้า ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยยิมนะผมมองว่าแม่นมองว่าแม่นฝ่านะ ส่วนคู่เอกของรายการนะสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยจะเจอกับทางด้านเจ้าเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมเก่าทั้งคู่นะคู่นี้นะ สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนอายุยี่สิบปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบครั้งนะครับนะ เป็นมวยถนัดขวามวยฝีมือนะ ซ้อมที่ไทยไทเกอร์มวยไทยภูเก็ตนะก็น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่นะครับการ ก็การต่อสู้เนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะแข้งฝาแรงปั้มดีตี แข็งแกร่งนะหมัดต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับนะหลักเหลี่ยมดีนะมวยตัวนี้ ปั้มวงในใช้ได้แหละเอาแหละเรื่องหลักเหลี่ยมเนี่ยอยู่ที่สายเลือดแน่นอนนะส่วนเพชรไทยแลนด์เนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะตัวนี้เก่งเหมือนกันนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อย หกสิบเก้าเซนอายุยี่สิบสามปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะ ถนัดมวยขวามวยเข่านะซ้อมที่ เพชรเอ้ยขอโทษนะครับซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรีน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบสองถึงหกสิบห้ากิโลกรัมนะ มวยเข่าฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงฝังหน้ายัดไส้แรงเหลี่ยมดีเชิงดีนะ คู่นี้ก็ต่อน้ำหนักให้เขาสองปอนด์นะครับทางด้านเจ้าเพชรไทยแลนด์นะส่วนตัวผมถามว่าชอบใครคู่นี้ ผมมองไปที่เพชรไทยแลนด์นะผมมองว่าเก๋าฝ่าสายเลือดแน่นอนแต่เรื่องสดเรื่องอะไรต้อง ให้สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยยิมนะแต่ผมมองว่าฟาร์มเก่าฟาร์มอะไร อยู่ที่เพชรไทยแลนด์นะครับนะคู่นี้ผมยังชอบเพชรไทยแลนด์ผมมองว่าเพชรไทยแลนด์เก่าเอาอยู่นะถามว่าสายเลือดสดขึ้นมาไหมไอ้สดอะสดขึ้นมาแน่นะครับนะแต่ผมมองว่า สดยังไม่เท่า สดยังไม่เท่าฟาร์มเก่าเพชรไทยแลนด์แล้วกันเอาง่ายๆคู่นี้ชอบไปทางด้านเจ้าเพชรไทยแลนด์นะครับนะก็ประมาณนี้นะวัดสายตากันไปนะส่วนตัวผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดแจ้งเตือนนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปจากผมนะคู่มวยเด็ดๆจากผมนะจากหมีสยามมวยเดือดแล้วกันนะ ใครสนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับนะ แอดมาที่นะครับย้ำนะมีแอดนำหน้านะตามด้วย เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับนะมีทั้งมวยหูนะดูฟรีนะครับนะจากสนามไม่ว่าจะห้ายกสามยกมีหมดนะครับนะ ดูเซียนดูเซียนใหญ่อยู่ฝั่งไหนกรรมการตัวบนชอบตัวไหนนะแดงน้ำเงินเป็นยังไงนะครับนะดูฟรีแน่นอนนะครับนะแอดมาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ